สบายดีสวัสดี วันนี้นางจะไปบุญมาตาโพนำเบาบอยเพื่อมานั่งถ่าอยู่ตูบน้อยเพิ่นสิมาลัด ไปเบิ่งบั้งไฟใหญ่บั้งไฟล้านไฟแสนเนาะ กะชีวิต YouTube พี่น้องก็ไปแบบนี้ไปแบบนี้ตลอดพี่น้องอยู่เฮาก็บ่ได้คลิปเฮาอยู่เฮาก็ได้เฮาไปเฮาก็ได้คลิปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อบั้งไฟใหญ่ไฟยาว <laughs> บางคนเขาบ่มาแต่ว่าสิบอกว่าอันสิไปถ่ายคลิปบ่เห็นมาบัดนี้นะ ไปพ้อกันอยู่พุ่นพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องอึกกระทึกอยู่พุ แม่น้องเทนบ่าวบอยแม่ใหญ่ซอน แล้วก็แม่น้องอ้วน เบิ่งคู่เบิ่งคนไปก่อนพี่น้อง ยังบังไฟยังบ่ได้จูด อ้าประพานางขึ้นไปยังไปนะ โอ้ยสิบ่ตกบ่ อ้าย อ้าย เลิศค่ะ
ยังคือขึ้นไปสูงแท้
เลิศค่ะ
ยิ่งผูกขึ้นมานะ
ไป ขึ้นว่ากระไดก่อน ขึ้นไปภาคนั่นพี่น้อง บังไฟล้านพี่น้อง จักบ้าง
อลังการอันนี้เนาะ
จักบ้างเขาบอย
ร้ายอะไร
ลายเนาะ
นี่บั้งไฟล้านนะนี่
ผู้ตัวกลางใหญ่ๆเนาะ ขึ้นสองห้านพร้อมกันนะบ่บอย
อ๋อขึ้นพร้อมกันเลย ยักยังโลกบานนี่พี่น้องเอ้ยบึนบึน
ทั้งหลังก็ทั้งหลังโอ้ย สองห้านพร้อมกันพี่น้อง
สองแม่ลูกไว้ใส่แหละ
บ่เห็น หวานเงินละพี่น้องซอยนั่งแน่ โอ้บังไฟใหญ่เนาะ
อืม
เตรียมพี่น้องอย่ากระพริบตาเตรียมเด้อ ใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้ย
โอ้ยิงผูกขึ้นไปให้มันแตก
ไม่อย่างเนาะแข่งคือเคลื่อนที่เนาะวันนี้เนาะ
เออคือแต่อยู่เทิงพอได้ โอ้
คือเป็นความเป็น
ห้องนั่งก็ฮ้อนฮ้อน
ลูกหลานบ้านเฮาขยะออกมาเด้อ
เจ้า เอาตอนนี้ถือว่าบังไฟเฮาขึ้นห้านขึ้นฐาน
อ้าย
ฐานที่หนึ่งบังไฟครั้งที่หนึ่งบังไฟเบื้องทางที่ตะวันตก
เจ้า
จากเจ้าภาพบ้านคุ้มสว่างเพิ่นมาประกอบส่วน
เจ้า
เอ่อเพื่อขอฟ้าขอฝนปีนี้
แม่นมีเงินนะบ่บ่อย
ไฟสถานที่นี้
มีเงินนะหมอ
เกี่ยมปล่อยขอฟ้าขอฝน
มีคันจ้องพร้อมเฮ้ย
นครขอนแก่น
เจ้า
ถ้าพร้อมแล้ว ค่ายนครขอนแก่น
อ้าย
จงโชคดี
ว้าย
จงโชคดีเด้อเฮเล็ก บ้านคุณ คอยกระลึกซื้อเพิ่น
เจ้าเห็นเล็กบ้านคุ้มสว่าง
เฮเล็กปากซองเฮเล็กมาจากปากซอง
อ้ายตกใจเด้
เออบ้านคุ้มสว่างถ้าพร้อม
เห็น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 
แล้วใช้ไปนี่นะ
นู่นน่ะดูนั่นน่ะ
สองหนึ่งไป
แล้วใช้เฮ้ย
ขอให้เฮียเล็กจง
อ้า โอ้ยบอกหักปานใดบ่บอยเป็นตาย้าน เป็นตาย้านบ้างนี่นะ
เอา
งานกับงานจะเทศของเฮเล็กเด้อ
เอาเขาบอกเข้าใจทั้งเจ้าภาพเพิ่น
เจ้า
เอาประกอบส่วน
มืดกุบมืดกอง
เอ่อทางเมืองชัยภูทองเฮาปีนี้หรือว่าประจำทางบ้านท่าโพเฮาแล้วกันเนาะ
คักขนาด
เจ้า
ฐานที่สองก็คือ บั้งไฟของ เฮียพ่อแก้ว
บ่
เจ้า
ประจำหน้าวังหินท่านเลยย่านบรรดานักชมนักเชียร์เบิ้งบ่เข้าใจพี่น้องบ้านเฮา
ใหญ่โพดพี่น้องมาฮ้อนแดด
เจ้า
ถ้าผู้ใด เอ่อช่วยกันก็ถือว่าให้เอาตามนี้นะใครเด้อฐานที่หนึ่งเบื้องทั้งทิศตะวันตะวันตก
คนหลายๆ
ก็ขึ้นเวทีเด้อ
เจ้า
อ่าพร้อมแล้วพี่น้อง
เจ้า
เอาคือสิพร้อมแล้วบัดนี้เนาะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอให้บรรดาแขกที่มีเกียรติที่เดินทางมาชมมาท่องมาเที่ยว
กล้องนั่งซูมมาได้พี่น้อง
บุญประจำปีบ้านท่าโพบุญบังไฟไงบังไฟลาน ถ้าพร้อมแล้วขอให้ท่านพ่อแก้วพร้อมครอบครัว จงโชคดีขึ้นสูงสูงลงซาซาค่ายสเก็ตมานี่ไส้น้ำโชคจงโชคดีนับสาม สอง
เดี๋ยว
หนึ่ง
ห่างเครื่องคอยยังบ่ได้ขึ้นกำลังปล่อยห่างเครื่อง
โอ้ยสิปล่อยหางเครื่องก่อน
เจ้า
เอาปล่อยแล้วปล่อยปล่อยหาง
เอาเฮ้พอด วานพลนางแก้วอยู่เวทีตรงนี้
โอ้ย
เจ้า
โอ้ย
เอาเด้อ ทางพอเด้อ
พร้อมแล้วบ่ถ้าพร้อมแล้วยกมือ
โอ้ย
ไปครอบครัวทานพร เจ๊แก้วบ้านหน้าวังหินหรือว่าบ้านแดนสวรรค์บ้านท่าโพเฮานี่แหละเนาะ
โอ้ยควันกุบพี่น้อง
เจ้า
ข้าแต่ลูกโป่งแนมบ่เห็น <laughs> ปันป่องกันไปพี่น้อง
จงโชคดีประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานประจำปีสองพันยี่สิบสี่ และยี่สิบห้า
เจ้า
ด้วยเถินขึ้นงามหลายพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้พอดไปลงกินตัวมันเลย
เออ ขึ้นคักกะลีเที่ยงจะโก้เลย
ไปลงกินตัวมันไปลงกินตัวอยู่หนองเลยนะ
เฮียพอดปีนาย่านเป็นบังไฟล้านอยู่ในพี่น้องเอ้า
เฮ้พอดมันว่าจะมาไฟล้าน ปีหน้า
เจ้าของมาไพ่ก็ดีใจเนาะอึกกระทึกอยู่
สิเป็นเจ้าภาพบังไฟล้านในปีสิบห้าพี่น้อง
ตบมือแซ่ๆว่าบั้งไฟเพิ่นขึ้นสูง
ขึ้นสูงสูงลงซาซาให้ได้เวลาหลายๆนะเด้อ ยังขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งามหลายพี่น้อง
เอาเฮ้พอดไปลงกินตมนะเฮ้ย
เอาลงกับบริวารทางไหนเราอะเอาลง บอกว่าอย่างตอนนี้ฮอดแล้ว เอาโอ้ยขอบอกขอบใจผู้ที่เอาขี้ตมมาฮะเพิ่น เก้า
อันอันถ้าเจ๊แก้วนะเด้อเฮ้ย ถ้า
ใจแม่ชาติว่าคนพี่น้อง โคตรโพ หลายก็บอกหลายก็มองมอง มองนั่งเคยไป ไปบ้านก็หิวข้าวแล้วบัดนี้ พ่อกับลูก
เอา
กำลังหลั่งมาไหลมาพี่น้อง
สักขออนุญาตได้หนึ่งเนาะ และคณะกรรมการบังไฟของพวกเขาจะแจ้งเตือนอีก
ก็ถือเจ้าก็
ตืมอีกรอบหนึ่ง
เจ้าก็อยากเบิ่งข่อยก็อยากเบิ่งนะพี่น้อง
แต่บังไฟ อ่าบังต่อไปเป็น ของเฮียบิ๊กเฮียบิ๊กเจ้าของห้าง ขายรถมือสอง บ้านคึมสว่างเมือง
ดีใจเรื่องบั้งไฟคืน ปาดโธ่ นั่นนี่กำลังขึ้นพี่น้อง อันนี้สิแม่นรถน้ำบ่เฮ้ย ก็ลายแค่นี้บ่ เริ่มเลยพี่น้องเตรียมเลยจะกระพริบตา บั้งไฟล้าน ล้านหรือแสนวะบั้งไฟแสนพี่น้องบ่แม่นล้าน เห็นบ่ เพิ่นแซว
เอา บังไฟบังนี้
ว้าย
มาจากทีมงานเซติก บ้านคึก สว่าง เมืองสองคอนพี่น้องเลย หางเครื่องมันเปิดแล้ว
ว้ายเป็นดอกไผ่งามๆพี่น้องเป็นนั่นนะ
เอา หางเครื่องมันถูกผ้าแล้วพี่น้องเลย รอพังรอเบิ้ง
เป็นว้ายเป็นคันจอก
เอา ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลาย
ไป
สาม
ทั้งย่านทั้งตกใจพี่น้องว้าย
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
ไป
อ้า โอ้ยบ่ได้ควันเลย
เจ้า ที่นี่เลย
ไม่ใช่เฮ้ย
เอาเขาว่าเข้าใจนึง
อ้ายมืดผ้ามืดผมแล้วพี่น้องมันนี่นะ
เนาะ ทีมงานเชียร์บิ๊กผ่านห้างขายรถมือสองบ้านขึ้นสว่างเพิ่น สนับสนุนหรือว่าเพิ่น
บั้งไฟแสนพี่น้อง
ด้วยการสนับสนุน
เลิศค่ะ
ที่ว่าบั้งไฟบั้งไฟแสน มาจูดเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวเนาะ เอา
เห็นบ่
หน้าเวทีควันแห้งกว่าสันตอนนี้โหนได้ภายในเด้อ
เห็นแล้ว เรียก
กระถึก
เอา
คนหลายๆพี่น้อง
จอดรถแล้วครับ
ผู้ขายน้ำผู้ขายมะพร้าวผู้ขายกระตุกผู้ขายขนมพี่น้องขายอยู่แนวกินกระถึกเลย
เอามาดิปล่อยเพลงเอา อาทีมงานลุงหมีเข้า เออปล่อยเพลง
บ่ได้ยากแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกพี่น้องถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายกว่างเก่าพี่น้อง
โอ้ย ฝนจะมาตกในหน้าเวทีเด้บาดนี้
เพิ่นดีใจนะบั้งไฟขึ้น
เบิ่งเด้อ ฝนจะตกทำเครื่องเสียงเอาไร เบิ่งคือเด้อเครื่องเสียงเอาเด้อ ตกในหน้าเวทีห้ามตกน้ำเวที
ป๊าดพวกบัดสีน้ำขี้ตมเฮ้ยนั่นนะ
เฮ้ย ฝนจะตกน้ำ
กำลังสิคืนที่บั้งที่สองพี่น้อง
เวทีเด้อ แดง บ่ได้ ผิดกติกา
บั้งไฟแสะบั้งไฟล้านพี่น้องมาแล้ว
เอาอนุญาตรถเด้อ เออเพราะว่าหน้าเวทีกินนี่มันควันหลาย ก็เลยเอาผลมาตกใส่ เอออนุญาตหน่อยหนึ่ง สิ่งลายด้านหน้าเมาหมด
หน้าตางามแต่ใจน้องดำ
บังที่สิบ เฮียเล็กเฮียหวย
กำลังอ่ะ กำลังเอาบั้งไฟขึ้นพี่น้องกระถือบั้งไฟล้าน
บ้านสว่าง เนาะ ค่าย เอา
โอ้ยพี่น้อง
แต่บางไพ่บางนี่นี่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนบัดนี้ <laughs> บ่ทันดอกบั้งไฟนะตัวนี้นะ
คือว่า กอง
ไอ้สังวรได้ยินบ่ไอ้สังวร
คืนนี้แหละพี่น้องบ่เก่านะ